ขอส่งมอบพลังแห่งความรักเมตตาจากองค์พระแม่อุมากาลี ให้กับทุกคนนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะมาเปิดไพ่ขององค์พระมารดากาลีนะคะ ใครที่มีความเชื่อความศรัทธา พลังงานขององค์พระแม่แห่งจักรวาลนะคะ เรามาดูไปพร้อมกันนะคะ ว่าพระแม่จะสื่อสิ่งใดกับ ทุกคนที่เข้ามาเจอกันแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ พระแม่จะสื่อสิ่งใดให้กับทุกคนนะคะ แล้วก็ จะมอบโชค ในเรื่องของการเงิน ให้เราหรือไม่ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันเลย เอาการเงินก่อนแล้วกันนะคะ ขับเคลื่อนด้วยการเงินกันนะคะทุกคน ทุกอย่างจะตามมา พระแม่เจ้าขาโอมมหามาตากาลีโอมโอมมหามาตากาลีเจตมาตกิมหามาโอมเจตมาตกิมหามาตกิโอมโอม โอ้โห ใบนี้นะคะ พระแม่ตัดคอเลือดไหลจุกจุกจุกนะคะ เรื่องการเงินนะคะ ในช่วงนี้ ไพ่พระแม่จะดูรุนแรงเนาะแต่ความหมายก็คือ การเสียสละอะไรบางอย่าง เสียสละ ที่ยิ่งใหญ่มาก พระแม่ชินนมัสตานะคะ ก็คือ ใช่ไหม ใช่ ก็คือการเสียสละ ที่ยิ่งใหญ่ขององค์พระแม่ ที่มีให้กับบริวารนะคะ ให้กับบริวารให้กับ ผู้ที่อยู่ใกล้พระองค์ก็คืออย่างพวกเราหิวโหยกันอย่างเงี้ย พระแม่แห่งโลกแห่งจักรวาล เหมือนแม่เราก็ได้อะถ้าเราหิวโหย ก็ ท่านก็จะมอบให้เรา ท่านจะบันดาลให้เรานั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะในเรื่องของการเงิน ถ้าใครแบบว่าช่วงนี้ยัง ขาดแคลนในเรื่องของการเงินนะ สามารถที่จะขอพรองค์พระแม่กาลีได้นะคะ เดี๋ยวเรามาขอพรไปพร้อมกันนะคะ โอมมหามาตากาลีโอมเจตามาตกีมหามาตากาลีโอม โอมมหาสีกาลิกายนะโมนะมหาโอมมหาสีกาลิกายนะโมนะมหาโอมมหาสีกาลิยนะโมนะมหาโอมมหามาตากาลีโอมโอมมหามาตากาลีโอมโอมมหามาตากาลีโอมโอมมหามาตากาลีขอพลังอำนาจวาสนาบารมีที่ยิ่งใหญ่แห่งพระมารดากาลีนะคะขอพระแม่ประทานพรให้กับบุตรของพระองค์ ผู้ที่รักศรัทธาแห่งพระแม่นะคะพระแม่ประทาน พระพรที่ยิ่งใหญ่นะคะโอ้ริต้าขนลุกทุกคนค่ะจริงๆตั้งแต่เท้ามาเลย <laughs> ก็พระแม่ให้พรนะคะให้ทุกคนได้รับทรัพย์สมบัติมหาศาลพระแม่คือพระแม่แห่งโลกแห่งจักรวาลพระแม่สามารถประทานได้ทุกสิ่งนะคะถ้าทุกคนมีความปรารถนาแรงกล้าให้ได้รับโชคลาภ ก้อนใหญ่ก้อนโตนะคะแล้วก็ เรื่องการเงินก็ให้ได้จากทุกทิศทุกทางนะคะถ้าใครทำธุรกิจหรือว่าทำงานก็ขอให้ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้รับโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตนะคะก็ให้สมความปรารถนาขอพระมารดาทรงพระเจริญพระแม่ทรงพระเจริญพระแม่ทรงพระเจริญน้อมรับพระพรโอมหามตากาลีโอมโอมหามตากาลีโอมโอมหามตากาลีโอมพระแม่อยู่ทางด้านนี้เนี่ย โอเครับพรนะคะทุกคน ต่อไปนะคะก็การเงินไปแล้วนะขอพรได้เรียบร้อยละการเสียสละของพระแม่ที่มอบให้แด่ บุตรบริวารของพระองค์นะคะทุกคนจะได้รับมันนะคะขอจงเชื่อและก็ศรัทธาท่องคำว่าโอมกาลีโอมโอมมหามตากาลีโอมโอมกาลีโอมโอมกาลีโอมโอมกาลีโอม โอเค มันคือความจริง มันคือโลกแห่งจินตนาการแล้วมันก็จะเป็นความจริงนะคะรับพลังงานบวกพลังงานดีนะจากองค์พระแม่กันนะคะทุกคน ต่อไปนะคะก็จะเป็นในเรื่องของความรัก เดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรักนะพระแม่จะว่าอย่างไรบ้างนะคะในเรื่องของความรักนะ โอเคค่ะ มาพระแม่ความรักเป็นยังไงบ้างเจ้าค่ะ โอมามาตากาลีโอมโอ้โห ความรักช่วงนี้นะคะ ไม่ค่อยสดใสราบรื่นเท่าไหร่นะคะปัญหาประเดประดัง ความรักไม่คงที่นะความรักไม่คงที่ใครที่อยากมีความรักนะคะที่สวยงามงดงาม ทุกคนสามารถที่จะไปฟังคลิปนะคะที่เล่าถึงองค์พระกามเทพได้เลยที่ พรพระกามเทพนะคะได้ทรงแผลงศรไป ปักอกนะคะพระศิวะแล้วก็องค์พระศิวะก็ ใจอ่อนนะคะรักพระแม่อุมา นั่นเองนะคะก็ลองไปฟังคลิปนี้ดูนะคะของพระกามเทพนะฟังให้จบทุกคนจะได้รับถึงพลังงานอันศักดิ์สิทธิ์ของพระกามเทพแล้วก็การ ให้ของขวัญกับคนรักนะคะมันจะไม่ใช่ดอกกุหลาบอย่างเดียวอีกต่อไปนะคะลองไปฟังคลิปดูเนาะในเรื่องของความรักและทุกคนก็จะสมพรสมความปรารถนานั่นเองนะคะในเรื่องของความรักเนาะช่วงนี้ไม่ดีแย่มากๆเลยในเรื่องของความรักนะคะคนที่กำลังจะ กำลังคิดจะอยากจะมีคนรักอยากจะมีแฟนนะคะ stop หยุดไว้ก่อนนะคะไปฟังพระกามเทพก่อนไปฟังคลิปพระกามเทพก่อนนะคะแล้วก็ ทำตามที่ต้าได้บอกในวิธีการ ขอพรพระกามเทพแล้วก็การ ให้อะไรกับคนรักนะคะก็รู้สึกว่าจะเป็นน้ำตาลอ้อยนะคะของหวานๆหรือว่าเป็นดอกกุหลาบสีขาวหรือดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมแล้วก็รูปลักษณ์ที่สวยงามนะคะก็ทุกคนก็จะสมหวังในเรื่องของความรักนั่นเอง ขอให้โชคดีนะคะความรักก็ เมื่อเราส่งสิ่งไหนออกไปความหอมหวานนะคะ ก็จะได้รับแบบนั้นกลับคืนมานะคะเป็นกฎสัจธรรมเป็นกฎแรงดึงดูดนะคะเรามา adapt ใช้กันในเรื่องของกฎแรงดึงดูดกฎสัจธรรมได้เลยแล้วก็ทางความเป็นจริงของชีวิตได้เลยนะส่งแบบไหนจะได้รับแบบนั้นนะคะ ต่อมาเลยค่ะต่อไปในเรื่องของ เมื่อกี้ในเรื่องของการเงินแล้วนะต่อไปความรักนะคะความรักไปแล้วนะต่อไปในเรื่องของ โชคลาภเจาะจงแล้วกันนะคะโชคลาภ โชคลาภนะคะโชคลาภโชคลาภ โชคลาภการเสี่ยงแล้วกันอ่ะเจาะจงตรงเป้านะคะไม่ต้องเขินอายโอมเพียง โอ้โห ใบนี้เลิศเลอ perfect มากนะคะ ใบนี้คือ แป๊บหนึ่งนะคะทุกคนเลขอะไร ใบนี้ perfect นะคะใบนี้ perfect ใบนี้ดีมากๆใบนี้ดีมากๆ โอ้โห สีบาลาเลขที่27นะคะ รวมกันเป็น9นะคะ ใบนี้ก็ โชคลาภนะคะโชคลาภก็ จะมาจากคนที่อายุน้อยกว่า แล้วถ้าเกิดเสี่ยงโชคก็ซื้อกับคนที่อายุน้อยกว่า นะคนแก่ไม่ต้องไปซื้อ พูดอย่างนี้คนแก่จะขายไม่ได้หรือเปล่านะคะก็เอาเฉพาะคนที่เห็นคลิปนี้แล้วก็อยู่ในกลุ่มอยู่ใน แวดวงของพลังงานจิตวิญญาณนะคะพลังงานศักดิ์สิทธิ์การิต้าแล้วกันเนาะก็เป็นในเรื่องของการเสี่ยงโชคซื้อกับคนที่อายุน้อยกว่าจะได้รับโชคจากคนที่อายุน้อยกว่านะคะแล้วก็ ขนลุกอะ วันนี้อ่านไพ่ขนลุกตลอดเลยนะแล้วก็ พลังงานที่ยิ่งใหญ่ ที่จะให้คุณนะคะก็คือเป็น พลังงานถ้าเป็นเทพก็ต้องเป็นพลังผู้ชายนะเป็นมหาเทพอะไรเงี้ย เป็นมหาเทพก็จะมีทั้งองค์พระศิวะพระวิษณุพระพรหมพระพิฆเนศอะไรเนี่ยตามที่คนศรัทธาแล้วก็เชื่อเลยนะคะก็ได้หมดเลยนะก็เป็นพลังงานยิ่งใหญ่นั่นแหละนะที่จะให้โชคคุณแต่ว่าตอนเสี่ยงก็ต้องเสี่ยงกับคนที่มีอายุน้อยกว่านะคะก็ถึงจะได้รับโชคนั่นเองนะ ว้าว <laughs> เลขนำโชคใช่ไหม เลขนำโชคนะคะเดี๋ยวเรามาขอพระแม่กันเนาะ มารับจากพรจากพระแม่มาพระแม่ประทานพรนะคะเลขนำโชคคืนนี้ โอมเพียงมาดูกันนะเลขนำโชคเลขนำโชคงวดวันที่16กุมภาพันธ์ อู้ได้ใบเดิม พระแม่ชินมัสตานะคะเลือดออกสิบ เสียสละ ทุกคนได้ใบเดิมอ่ะ2040นะคะ20